สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพี่น้องมา มื้อนี้ปลาส้มพี่น้อง ปลาส้ม ปลาแซลมอน เอ้า ปลาแซลมอน เบิ่งพี่น้อง โอ้ เป็นตาออนซอน ตอนโคโลเคเลอยู่ มาเด้อพี่น้องเด้อ เคิ่งโตพี่น้อง เอา มา น้ำจิ้ม เบิ่ง <laughs> น้ำจิ้มพี่น้องเอามาบังไว้พี้ เบิ่งน้ำจิ้มออกสีอันคล้ำๆ จักหน่อยเด้ บ่แดงเด้มื้อนี้ น้ำจิ้มนะครับ น้ำอันซอสโชยุเพิ่นเอามานำนะครับ นี่ที่บ่าวท้าวแคะ แต่ก็ยังเอามานำคือเก่า <laughs> วาซาบิ หอมแดงนำ เอามาแกล้มนะครับ กับผักกรอบแหน่ เอา มาพี่น้องมา บ่เว้าหลายห่าง จักสิใส่บ่วงใส่ช้อนใส่ตะเกียบแล้วมื้อนี้ นี่ ตะเกียบก็มี นี่ เอานี่มากินนำ คือจั่งหอยนางรมพี่น้อง พริกเผา มาเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่ง โอ้ย มาบ่ถนัดแท้เด้บาดนี้ เอามาพี่น้องมา อยู่ท่งนา กินอยู่ท่ง กินแซลมอนอยู่ท่ง แซ่บคือเก่า ใส่จั่งซี้โลดนะครับ เนื้อเป็นร่อนงามๆ ลงจักหน่อย ลงจักหน่อย <laughs> โดนเติบแล้วบ่ได้กินปลาส้ม บ่ได้กินแซลมอน <coughs> ปลา อ้ายแพ้เขาตั้งแต่แนมเจ้าแล้วนะ <laughs> ขึ้นดังดีคัก เอ้า วางอันนี้บ่เที่ยงเลย ซาชิมิแบบบ่าวท้าว ใส่ผักนำเลยพี่น้อง โอ้ เนื้อมันอ่อนเนาะพี่น้องเนาะ เนื้อมันนุ่ม เมนูนุ่มแข้ว ผักซุมื้อนี้หายากพี่น้อง ยามแล้งอยู่แต่ว่าหาผักยากยาก เอาลงทางพี้ก่อนพี่น้อง ใส่กับนี่ น้ำปลาโชยุ <laughs> โอ้ย จั่งใด๋น้อพู้นน่ะ <coughs> ปัดโธ่ โอ้ รุนแรงคักพี่น้องบัดนี้ ไห้เลยบ่าวท้าว <laughs> อ้ายแพ้เขาตั้งแต่เจ้าบอกว่าชื่อวาซาบิแล้ว <laughs> ถืกแสงแดดแหน่มันก็เหลื่อมเนาะ มันเป็นมันๆ เหลื่อม จับคุ้ยเลย <laughs> เบิ่งมัน เอาพริกเผามาใส่นำก็แซ่บดีตั๊วพี่น้อง <laughs> เบิ่ง ทาใส่ลงไป เอาจักหน่อย จักหน่อย เอาตัวนี้จักหน่อย ซดบาด หามันบังๆ แหน่จักหน่อยพี่น้อง แสงแดดต้องบ่ได้เด้อ เหลื่อมม่องๆ เทิงบ่วงเทิงมือบัดนี้ จักสิใส่อันใดเนี่ย เนื้อนี่สด สดแฮงพี่น้อง แดงๆ งามๆ เลย ให้มันเห็นฝั่งนี้ จับฝั่งนี้ เอาวาซาบิมายามใด สู้บ่ได้ยามนั้น มันจะออกหวานๆ นำจักหน่อยพี่น้อง ดีคือกัน บรรยากาศร่มเย็นดีครับพี่น้อง มื้อวานนี่ลมอยู่ห้องเอา ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ มาลัดกันนี่ อันนี้แครอทพี่น้อง เห็นว่าเขาเรียกว่าปลาส้ม ส้มปลานี่ต้องหักกับบักพริกหน่วย ใส่กับข้าวเหนียว มันสด มันแซ่บพี่น้อง กินได้เรื่อยๆ เบิดนี่นี่เคิ่งโตพี่น้อง วาซาบิเนาะ สู้วาซาบิบ่ได้บ่าวท้าว ครึ้มแล้วบาดนี้ มันฝนสิมาแล้วบ่บาดนี้ เอาให้หมดก่อน มึง ยังคือเก่า <laughs> สู้บ่ได้พี่น้อง วาซาบิ โอ้ เค็มอยู่ตั๊วนี่ <laughs> ใส่เบิดหลายเติบ เอ้า ขอบคุณพี่น้องนะครับ ทุกหม่องทุกบ่อน มื้อนี้เอาแบบสีส้มๆ จักหน่อยนะครับ ปลาส้ม ส้มปลาบ่แม่นเด้ ปลาส้มนะครับ หรือว่าแซลมอนซาชิมิแบบซดน้ำจิ้มนะครับ บ่แม่นซาชิมิกับวาซาบินะครับ ซาชิมิ เพราะว่าเขาเอิ้นซาชิมิบ่ล่ะ <laughs> เอาง่ายๆ อันแซลมอนจิ้มน้ำจิ้มโลด ง่ายนะครับ แซ่บๆ ฝากพี่ตอนน้องสู่ผู้สู่คนนะครับ หลายหม่องหลายบ่อนฮ้อนอ้าวนะครับ หลายหม่องหลายบ่อนกะเริ่มมีอากาศเย็น เย็น บ่แม่นเย็นเนาะพี่น้อง คือหมายความว่าความฮ้อนมันก็ลดลงจักหน่อย แต่บางหม่องนี่แฮ่งฮ้อนแฮง อย่างมื้อนี้นี่ลมแฮงนี่ เห็นบ่พี่น้อง บัดสิหายไปก็อึ้งตึงไปเลยนะครับ เอา เพราะฉะนั้นก็รักษาสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวท้าวก็รักษาอยู่ แต่ว่ายังบ่ทันหายดีปานใด <laughs> เสียงก็ยังเป็นเหม่อๆ อยู่ เอา ขอบคุณพี่น้องนะครับ ทุกๆ ท่านที่จะติดตามรับชมบ่าวท้าวนะครับ ฝากพี่น้องคือเก่านะครับ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ